สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้ครับ เราก็จะมาจัดอันดับ top 5 ฉากเฉียดตายของนาตาชาโรมานอฟหรือ BlackWidow ในจักรวาลหนัง MCU นั่นเองครับ เพราะตลอดการเดินทางของเธอที่ผ่านมานั้น ต้องบอกเลยว่ามีหลายฉากและหลายเหตุการณ์อยู่เหมือนกันครับ ที่ทำให้เธอคนนี้เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด และทั้ง 5 เหตุการณ์เฉียดตายนี้ครับ จะมีอะไรกันบ้าง เราไปรับชมกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ 5 นาตาชาโรมานอฟ vs Proxima Midnight การเฉียดตายครั้งนี้ดูอาจจะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเมื่อเห็นถึงความตั้งใจของคู่ต่อสู้ของนาตาชาแล้วล่ะก็ ต้องบอกเลยว่ามันกะจะเอาให้ตายเลยล่ะครับ เพราะครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้ปะทะกัน นาตาชาสามารถจัดการกับคู่หูของพ็อกซิมาลงไปได้ แถมนาตาชายังขิงทั้งคู่เอาไว้อีกด้วยนะครับ
ลุกขึ้น ไม่ไหว เราไม่อยากจะฆ่าหรอก แต่ฆ่าได้ อย่าหวังว่าจะมีโอกาสอีก
จนเมื่อทั้งสองต้องปะทะกันอีกครั้ง รอบนี้พ็อกซิมาไม่ปล่อยนาตาชาเอาไว้แน่ๆ ด้วยร่างกายและพละกำลังที่เหนือกว่า ถึงแม้ว่านาตาชาจะจับคู่มาพร้อมกับโอคุเย่แต่ก็ยังสู้ไม่ไหวครับ จนสุดท้ายก็เสียท่าให้กับพ็อกซิมามิดไนท์นาตาชาเกือบจะตายไปแล้วทวานดาไม่ได้ช่วยเอาไว้แบบทันทีทันใดในตอนนั้น
เห็นแล้วจะอ้วก
แต่เอ๊ะ เลือดสีฟ้าๆทำไมมันคุ้นๆจังเลยนะครับ อันดับที่ 4 เอาชีวิตรอดจากฮัก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่นาตาชาเฉียดฉิวจากความตายไปอีกครั้ง เพราะตอนนั้นฮักที่ถูกนาตาชาไปนำตัวมาใหม่ๆ ไม่สามารถคาดเดาได้และบ้าคลั่งอย่างสุดๆ นาตาชาตกอยู่ในสถานการณ์ที่บรูซกำลังจะกลายร่างเป็นฮักเธอรู้ดีว่าไม่สามารถควบคุมอะไรได้ เลยต้องวิ่งสุดตีนเพื่อเอาชีวิตรอด แต่สุดท้ายก็ถูกตามทันจนได้ นาตาชาถูกฮักสะกิดจนกระเด็นไปติดกับผนังครับ แล้วฮักก็ตรงเข้ามาเพื่อที่จะจัดการกับนาตาชา แต่ทว่า Thor ก็เข้ามาขัดขวางเอาไว้ได้ทัน จนนาตาชารอดตายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ แม้ถ้า Thor มาช้ากว่านี้อีกนิดเดียวฮักคงจะแบ็คแฮนด์นาตาชาจนตัวแตกไปเลยล่ะครับ อันดับที่ 3 โดน Winter Soldier ยิงเป็นครั้งที่ 2 เหตุการณ์ครั้งนี้ครับ กลุ่มของนาตาชาถูก Winter Soldier เข้าโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ทุกคนกระจัดกระจายกันออกไป นาตาชาที่ทำตัวเป็นตัวล่อตัวหลอกตัวลวง ก็ทำให้ Winter Soldier นั้นเล็งเป้าไปที่เธอ ด้วยสปิริตการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เธอรู้ดีว่าไม่สามารถเอาชนะชายคนนี้ได้ แต่เธอก็ยังสู้ พอรู้ว่าสู้ไม่ไหวก็ต้องถอยร่นกันออกไปล่ะครับในจังหวะนั้นเอง นาตาชาที่กำลังวิ่งหนีอยู่ เธอกลับถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ โชคอย่างดีที่โดนตรงนั้น ถ้าขยับลงมาอีกนิดเดียว คงตัดขั้วหัวใจไปแล้ว แต่ทว่า Winter Soldier ก็ยังไม่ยอมปล่อยง่ายๆ มันยังตามมาซ้ำจนกัปตันอเมริกาเข้ามาขวางเอาไว้ได้ทันเวลาทำให้นาตาชารอดตายไปอีกครั้งนั่นเองครับ อันดับที่ 2 เอาน้อยนาไปกิน นี่เป็นปฏิบัติการตามล่าตัวลำลมหรือคอสโบนครับ พวกมันได้บุกปล้นเอาอาวุธชีวภาพที่ลากอสประเทศไนจีเรีย นาตาชาและทีม Avengers รุ่นที่ 2 ก็เลยตามมาถึงที่นี่จนได้เปิดฉากปะทะกัน คอสโบนที่ได้ของเรียบร้อยแล้วและกำลังจะหนีไป นาตาชาที่อยู่ในชุดลำลอง เธอเลยได้บุกเดี่ยวเข้าไป จัดการพวกมันลงไปได้แบบ6-1 แต่เธอเองกลับสู้คอสโบนไม่ได้ จนถูกจับยัดลงไปในรถพร้อมกับน้อยนาลูกหนึ่ง นาตาชาตกอยู่ในสถานการณ์ความเป็นความตาย แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น นาตาชาก็สามารถรอดตายไปได้ด้วยการจัดการกับลูกน้องคอสโบนและเอาตัวพวกมันบังแรงระเบิดเอาไว้ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นการเฉียดตายแบบเฉียดฉิวเอามากๆเลยล่ะครับ และในอันดับที่ 1 โดนถล่มด้วยขีปนาวุธ เหตุการณ์เฉียดตายครั้งนี้ครับต้องบอกเลยว่าความรุนแรงของ damage นั้นมากมายมหาศาล เพราะนาตาชาและสตีฟโรเจอร์ที่ลงลึกไปถึงชั้นใต้ดินในสถานที่กำเนิดหน่วยชิลจนได้เจอกับอานินโซลาจากนั้นครับโซลาก็ได้ส่งสัญญาณมายังไฮดราและพวกไฮดราก็ได้ตัดสินใจถล่มที่นี่ทิ้ง โดยให้นาตาชาและสตีฟถูกฝังเป็นฟาโรห์อยู่ในหลุมลึกแห่งนี้ พวกมันได้ยิงขีปนาวุธเข้ามาทำให้ทั้งสองต้องหาทางรอดโดยการโดดลงไปในหลุมแล้วใช้โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกรับแรงปะทะและเศษซากต่างๆเอาไว้ถึงแม้จะรอดตายมาได้แต่ก็ทำเอานาตาชาหมดสภาพไปเลยถ้ากัปตันอเมริกาไม่ได้มาด้วยต้องบอกเลยว่านางคงตายไปแล้วล่ะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายต่อหลายเหตุการณ์ครับที่ทำให้นาตาชาโรมานอฟเฉียดฉิวจากความตายอย่างในตอนที่สู้กับ Winter Soldier ที่กำลังบ้าคลั่งนางก็โดน Winter Soldier บีบคอจนเกือบจะเอาตัวไม่รอด
อย่างน้อยต้องจำฉันได้สิ
หรือในตอนที่นาตาชาทำภารกิจแรกๆตอนที่เธออยู่กับหน่วยชิลใหม่ๆเธอก็โดน Winter Soldier ยิงทะลุผ่านร่างไปในปฏิบัติการช่วยเหลือวิศวกรชาวอิหร่านในตอนนั้นเองเธอก็เฉียดตายมาเหมือนกันครับเพราะเธอเกือบตกลงไปในหน้าผาและกระสุนที่ทะลุผ่านตัวเธอไปนั้นก็ทำเอาเธออาการสาหัสอยู่ไม่น้อยจนมีแผลเป็นเครื่องเตือนใจมาถึงปัจจุบันนี้ และในอันดับที่0ต้องบอกเลยว่าหลายคนคงจะคาดเดากันได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ใช่เหตุการณ์เฉียดตายครับแต่ทว่าเป็นเหตุการณ์ที่นาตาชาของเรานั้นได้ตายไปจริงๆในตอนที่นาตาชาและคลินต์บาตันไปเอา Soul Stone ที่ดาวบอเมียทั้งคู่ได้แย่งกันเพื่อที่จะสละชีวิตตัวเองจนสุดท้ายก็เป็นนาตาชานั่นเองครับเพราะเธอตั้งใจและหมายมั่นเอาไว้มาโดยตลอดว่าถ้ามีทางใดทางหนึ่งที่จะช่วยให้สิ่งมีชีวิตกลับคืนมาเธอก็ทำทั้งนั้นถึงแม้จะเป็นการเสียสละชีวิตของตัวเธอเองก็ยอม เป็นยังไงกันบ้างครับกับฉากเฉียดตายของนาตาชาโรมานอฟจนในท้ายที่สุดเธอก็ได้ตายลงไปจริงๆและในหนังเดี่ยวของ Black Widow ไปรอรุ้นกันอีกทีครับว่าจะมีฉากหวาดเสียวเสี่ยงตายอะไรอีกบ้างแต่ทว่าสำหรับผมตอนนี้ขอแค่หนังอย่าเลื่อนก็เป็นพอครับและก่อนจะจากกันไปอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้นก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ